สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan มาค่ะ เอื้อยนภามาอันกินกาแฟเด้อจ้า มาเด้อ โอ้ย จะแม่นหอมเนาะค่ะ มาค่ะ เอื้อยนภาฮูบกาแฟค่ะ ฮูบกาแฟกะอยู่ในสวนหลังเรือนนะจ๊ะเด้อ อากาศดีเด้อค่ะ แต่ว่าเป็นอากาศเย็นอยู่ อากาศเย็นแต่ว่าถ้าใส่เสื้อผ้าอันอุ่นๆเนาะค่ะเนาะ หนาๆได้ก็มานั่งได้ค่ะ ก็บ่มีปัญหา เป็นอากาศที่ว่าบ่มีฝน จักตอนบ่ายๆเอื้อยก็คิดว่าเพิ่นสิมีแดดออกดอกค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ออกหน่อยหนึ่ง มื้อนี้ก็น่ะคือกันอีกเอื้อยว่า แต่มันสิเป็นอากาศมืดๆมืด มันก็บ่เชิงมืดดอกค่ะเนาะ เพราะยังเป็นตอนเช้าอยู่ อันนี้ก็เท่าใดซั้นแปดประมาณแปดโมงนี่แหละเอื้อยว่านี่แปดโมงกว่าๆเนี่ยค่ะ มันยังเป็นตอนเช้าอยู่ค่ะ แต่ว่ามันเป็นอากาศที่ว่าสดชื่นสดใส ลมก็บ่ค่อยพัดซี้นะค่ะ ก็อากาศที่ว่าอัน มันเป็นเมืองหนาวเนาะค่ะเนาะ ถ้าเป็นอากาศแบบนี้ก็ถือว่าเป็นอากาศดีสำหรับเอื้อยเด้อค่ะเด้อ มาค่ะ เบิ่งกาแฟก็ร้อนๆอุ่นๆเนาะค่ะเนาะ อยู่ในสวนหลังเรือนก็เอื้อย Tutaphafan มา เอื้อยนภาฮูบกาแฟค่ะ ตอนเช้าๆก็สดชื่นเนาะค่ะเนาะ เอ็ดเตอมันที่ว่าเราชอบทำว่างั้นเถอะปะโอ้ย มีแฮง มีแฮงเด้อจ้า <laughs> อากาศตอนเช้านี่มันสดชื่นเด้อค่ะ มา คันผู้เหลือยังบ่ตื่นก็เข้ามาเปิดเบิ่งเอื้อยก็ เห็นเอื้อยแวบๆแวมๆนำหน้าจอก็เข้ามาทักเทื่อเพิ่นได้นั่งโอ้มานั่งอยู่นำสวนนำหลังเรือนกับเอื้อยตุ๊กตาก่อนเนาะค่ะเนาะ มันเป็นอากาศที่ว่า สบายๆเนาะค่ะเนาะก็ถ้าว่าบ้านเราเป็นเมืองร้อนก็เออมาเบิ่งแล้วเป็นอากาศเย็นเราใส่เสื้อผ้าหนาๆซี้ ก็เว้ากันไปเนาะค่ะตามมันเนื้อผ้าตามเนื้อเรื่อง <laughs> ก็คุยกันจนกว่านะอันกาแฟน่ะหมดถ้วยเด้อค่ะ ที่หาเรื่องมาคุยมื้อเช้าเนาะเอ๊ะเติมมื้อเช้าเนี่ยก็เอื้อยตื่นเช้าเด้อค่ะ ยังเอ่อหกโมงกว่าตื่นลงมา แฟนเอื้อยก็พันตื่นนำเนาะค่ะเนาะพากันนอนอันก็นอนหลับดีเนาะค่ะแต่ว่ามัน มันหลายอย่างเนาะค่ะเนาะมันลางเทื่อเราพัน ตื่นเราพันตื่นเอื้อยพันขึ้นนอนไวเมื่อคืนนี้เอื้อยประมาณสัก สี่ทุ่มกว่าเนี่ยค่ะเอื้อยขึ้นนอนเอื้อยเมื่อยเอื้อยเลยขึ้นเมื่อวานเมื่อวานนี้ไปอันเรือทำงานหมดมื้อเด้อค่ะกับแฟนเอื้อยก็ได้ ก็ทำงานก็ไปเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ล่ะค่ะก็ส่วนมากเพิ่นก็เป็นคนทำเอื้อยก็บ่เอื้อยก็ไปเป็นหมู่เพิ่นว่าซี้หั้นดอกปะ ก็เฮ็ดอันเล็กๆน้อยๆค่ะแต่ว่าเมื่อวานนี้มัน ก็เป็นอากาศดีแต่ว่าอยากมีลมลมหลายหลาย เมื่อวานนี้ก็ไปแต่เช้าเด้อค่ะ หมดมื้อแล้วก็กลับมาตอนแลงเนาะค่ะเนาะ กลับมาตอนแลงก็เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ก็พอดีไปหาอัน คนรู้จักค่ะเพิ่นเชิญมาเมื่อวานนัดไว้แต่หึงแล้วล่ะค่ะ เพิ่นนัดไว้ก่อนที่ว่าอัน การเจ็บป่วยน่ะอันมาเยือนเนาะค่ะเนาะอันที่ว่าอันโรคการติดเชื้อน่ะก็เลยมื้อวานนี้ก็เลยอันเป็นมื้อนัดก็เลยไป ก็ไปก็ บ่อยู่บ่เหิงดอกค่ะเพราะว่าเพิ่นเข้ากะดึกเพิ่นน่ะเข้ากะตอนอันแลงเพิ่นทำงานอยู่แต่ก็ได้เห็นกันละ ก็ไปกินกาแฟค่ะเพิ่นนัดไปกินกาแฟเอื้อยก็ไปกับแฟนเอื้อย ก็คักค่ะเพิ่นนั่นเพิ่นก็ต้อนรับดีแต่ว่าเราก็บ่ได้เอื้อยก็บ่ได้อยู่เหิงเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอีกผู้หนึ่งเพิ่นน่ะทำงานซี้ค่ะอีกผู้หนึ่งเพิ่นน่ะเข้าอั่น เข้ากะดึก เข้ากะดึกเนาะค่ะเราก็บ่ว่าเพิ่นเพราะว่างานมันก็ต้องทำเนาะค่ะเนาะทุกคน อันสำหรับการดำรงชีวิตแม่นบ่คะ เอื้อยก็เลยมาก่อนเพิ่นก็ว่าโอ้ยไวโพดเนาะเพราะว่าแต่ว่าอันเอื้อยก็เลยบอกบ่เป็นเตอเพราะว่าอันโตทำงานว่าโตทำงานแล้วเราแต่เราบ่ได้ทำงานสองคนเพราะเอื้อย early แล้วเนาะค่ะเนาะเอื้อยออกงานแล้วซี้นะ ก็เลยเอาไว้มื้อหน้าที่ว่ามื้อเหลือที่ว่า โตว่างๆว่ะก็ยังอีกนานหรอกค่ะเพราะว่ามันว่างน่ะมันว่างเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเวลาคนทำงานเพิ่นว่างเพิ่นก็อยากหยุดเนาะค่ะเนาะ เวลาวันหยุดนี่เราก็เพิ่นก็อยากหยุดอยากอยากนอนตื่นสายๆอยากสบายๆอยากบ่ต้องมีแต่ว่าต้องมา ต้องแบบนั้นต้องแบบนี้เนาะค่ะเนาะสำหรับความรู้สึกของเอื้อยเอื้อยเข้าใจอยู่ค่ะก็เลยพากันมาค่ะเมื่อวาน มาฮอดก็ เบิ่งหั้นเบิ่งนี้เนาะค่ะเนาะ เบิ่งอันทีวีตาม ตามอันสภาพเอื้อยนี่บ่ค่ะ ตามอันสถานการณ์ เบิ่งทีวี เบิ่งหนัง เบิ่งซีรีส์เนาะค่ะเนาะ นิดหนึ่งก็เลยขึ้นนอนค่ะ เพราะว่าต่างคนต่างเมื่อย แฟนเอื้อยเมื่อวานนี้เพิ่นก็ทาสี เพิ่นเพิ่นขัดสีทาสีเพิ่น ก็บ่ติดอกค่ะ อยากให้มันแล้ว มื้อนี้ก็น่ะไปเอ็ดอีก แต่ว่าเพิ่นบ่ให้เอื้อยไปนำ เพิ่นบอกว่า อั่น ไปโตก็ไปอยู่ นั่งอยู่นำเรือซื่อๆ บ่อยู่นำเรือเอื้อยก็ไปย่างอยู่นำอัน อยู่นำท่าเรือเนาะค่ะเนาะ ถ่ายเป็ด ถ่ายห่าน ถ่ายอันพี่นกไปตามธรรมชาติเอื้อย ก็เลยมื้อนี้ อั่น บ่ได้ไปนำค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เอื้อยสิไป อั่น ซื้อของเอื้อยค่ะ สองอันกระจุกกระจิกพวกอัน เนี่ยค่ะ พวกน้ำยาผ้านุ่ม อันผงซักผ้าอันจั่งซี้น่ะค่ะ แต่ก็บ่เยอะ แต่ว่าอันนี้มันยังเช้าอยู่ก็เลยมาพามากินกาแฟซะก่อนเนาะค่ะเนาะ แฮ่งว่าน่ะมีอันเรื่องน่ะทำอยู่เยอะอยู่ค่ะมื้อนี้ ก็เลย อั่น เว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ ก็มันเป็นงานแม่บ้านตามอันแบบที่เอื้อยตุ๊กตาบอกค่ะ มันเป็นงานแม่บ้าน เอื้อยก็ทำด้วยความมันสบายใจเนาะค่ะเนาะ เราน่ะทำตอนใดก็ได้แม่นบ่ค่ะ แต่ก่อนว่าช่วงเวลาเราทำงานนี่เพิ่นบ่ต้องมาทำแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เพราะเอื้อยก็มีแม่บ้านต่างหากค่ะ บัดนี้ก็เลยเอื้อยมาหยุดงานแล้วเอื้อยก็เลยมาทำเองหมด ก็มันก็ค่อยๆทำไป เพราะว่าเราอยู่กันแค่สองคนซี้ อันถ้าเราวางถ้วยไว้ตรงเดิมมัน ถ้าเราบ่ เอื้อยบ่ยุบไปล้างไปแต่มันก็อยู่ตรงนั้นเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เว้ากันตรงๆแม่นบ่ค่ะ เอื้อยก็เลยมาทำ มาทำเองค่ะ ก็ ก็สบายไปอีกแบบเว้ยว่า เพราะว่ามัน มันบ่ต้องไปคอย อั่น เพิ่นว่าแบบใดบ่ต้องไปคอย เออ มื้อเหลือพันน่ะมา มื้อเหลือพันบ่มาซี้ค่ะ อันนี้เราทำไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ถ้าขยันเราก็ทำอันหมดมื้อ แต่ว่ามันก็บ่ได้เอ็ดแบบนั้นหรอกค่ะ ส่วนมากก็มานั่งจึ้งเนาะค่ะเนาะ มากินกาแฟกับพ่อแม่พี่น้องแม่นบ่ แล้วก็มาจึ้ง แล้วก็มา อั่น กวาดสวนหลังเรือนหน้าบ้านเนาะค่ะเนาะ เก็บเบอร์ไม้เอื้อยก็ได้ ถ้าว่างานบ้านเอื้อยทั่วไป ถ้าว่าเอื้อยบ่ได้ทำงานบ้านข้างในแบบซักผ้ารีดผ้าดูดฝุ่นทำความสะอาดนี่ก็ เอื้อยก็มาเฮ็ดงานสวนเอื้อยค่ะ ต่อจากนั้นไปก็ แต่ว่าปีนี้ยังบ่ได้พรวนดิน เพราะว่าตัวผู้เจ้าลืม ที่ว่าลืมนี่ก็คือว่า อันเอาอันเม็ดดอกไม้หว่านลงหลายค่ะ สวนมันสวนน้อย บัดนี้มันเลยจีมขึ้น เลยบ่รู้จักว่าตัวผู้เจ้าหว่านตะเลอลงไปแด่ <laughs> อันนี้ก็ใช้เรื่องความงกเนาะค่ะเนาะ ความงกของเอื้อยให้ฟังเด้อค่ะเด้อ <laughs> ก็เลยต้องท่าให้มันขึ้นสักคืบสองคืบ ให้มันเป็นเบอร์แล้ว เอื้อยก็จั่งเห็นว่า เอื้อยหว่านตะเหลือไปแล้ว เพราะมันขึ้นหลายเด้อค่ะ เอื้อยก็บ่กล้าลก เพิ่นคิด คิดดายเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อุตส่าห์หว่านลงเสีย ถ้าเพิ่นขึ้นเป็นต้นหลายๆแล้วถ้าว่ามันจีมกันหลายมันหนาๆ เอื้อยก็ต้องลกเพิ่นออกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าถ้าบ่ลกออกก็เพิ่นก็บ่งามว่างั้นเถอะปะ ก็เลยต้องท่ากัน ก็เลยบ่ได้ บ่กล้าเอาอันที่พรวนดินนั้นไปพรวนค่ะ แฟนเอื้อยเพิ่นก็ถามอยู่ปีนี้โตคือบ่เห็นพรวนดิน บ่พรวนว่าจนกว่ามันน่ะขึ้น <laughs> มันละหัว เออ เพราะว่า เออ รู้ รู้ตัวก็ดี เพราะว่างกอย่าคือดอกไม้ขึ้นหลาย แล้วเพิ่นก็บอกอยู่เดะ อย่าหว่านลงหลายตุ๊กตา เพราะว่าสวนเราน้อย ถ้าโตสิบ่รู้เดะจักหน่อยหั้นเพิ่นว่าหั้น แม่นความเพิ่นอีหลีค่ะ <laughs> เอื้อยก็ฟั่นปวดเนาะค่ะเนาะ ปวดหว่านลงให้มันงามๆ คิดนำจือ เอามานึกอีกทีว่า อะ สวนน้อยๆเพิ่นน่ะไปหว่านแต่ลงพิลึกแท้ แค่ต้นไม้อันประจำอันสวนที่มันขึ้นมานี่ก็หนาตึบอยู่แล้วค่ะ เวลามันออกดอกออกใบก็ได้ บ่ติเนาะค่ะเนาะ ความงก งกอยากเห็นพัดงามๆซั้นนี่นะ เอื้อยก็เลยต้องท่าปีนี้ ก็คิดว่าก่อนน่ะออกไปล่องเรือนี่สิได้ลกมันออกอยู่ดอกค่ะ เพราะ เพราะว่าอัน ที่โตนสวนเนาะค่ะเนาะ <laughs> ดอกไม้มันหนาหลายซี้ค่ะ เอื้อยก็ยังอยู่หลายเดือนอยู่ค่ะ เพื่อเอื้อยน่ะออก อั่น ไปล่องเรือก็ เอื้อยแฮ่งใช้ให้ฟัง พอดีเลยมานั่งเบิ่งมัน นี่ค่ะ ต้นไม้ที่ว่าเพิ่น ต้นที่ว่า อั่น ช่วง winter อัน อันฤดูหนาวเพิ่นก็อยู่ได้ ฤดูร้อนเพิ่นก็อยู่ได้ เพิ่นกำลังออกประมาณคืบเนี่ยค่ะ ที่ว่าต้นไม้ประจำที่เพิ่นอยู่ตลอดกาล เอื้อยเลยมานั่งคิด ที่จริงเอื้อยบ่หว่านแต่ละลงก็บ่มีปัญหาแต่ว่า เอื้อยเพราะว่าไปหว่านปีนี้ เอื้อยเลยก็เลยงงเลย กำลังเป็นจีขึ้นค่ะ กำลังอั่น คือถั่วงอกเนี่ยค่ะ ขึ้น เอื้อยก็เลย เอื้อยก็เลยบ่กล้าไปอั่นลกเพิ่น <laughs> มีหมดเด้อค่ะ คนเรานี่ก็ได้ อันนี้ก็คุยเรื่องสวนให้ฟังเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่าสวนใหญ่ๆนี่หยังว่าหว่านเป็นอันนาเลยเนาะค่ะเนาะ แต่น่ะงาม แต่น่ะขึ้นงาม เอื้อยว่า อันนี้มันสวนอันน้อย เพราะว่าเนื้อที่มันเป็นอยู่นำตัวเมืองเนาะค่ะเนาะ มันก็บ่ติดอก แค่ว่าสวนส่ำนี้เอื้อยก็ภูมิใจแล้วเด้อค่ะ ได้มานั่งกระจุกกระจิกตามประสาเอื้อยแม่นบ่ค่ะ มันบ่แม่นว่าสวนนอกเมือง ถ้าออกไปนอกเมืองนี้มันสิเป็นสวนใหญ่อยู่ที่เอื้อยสังเกต มันก็บ่ บ่ทุกที่หรอกค่ะ ถ้าเป็นแล้วแต่อันอยู่นำช่วงเด้อซี้ค่ะ แต่ว่าถ้าออกไปอัน สมัยหั้นออกไป ออกไปนอกเมืองเป็นชำ อันชนบทน้อยๆเนี่ยก็ส่วนมากมันสิเป็นบ้าน คือบ้านเราเนาะค่ะเนาะ เป็นอันคนมีที่ไร่ที่นาหลายซี้นี่นะ มันก็คล้ายๆกัน อันนั้นเพิ่นก็มีบ้านแล้วก็เป็นที่กว้างๆ อันนั้นก็เฮือวัว เลี้ยงวัวเนาะค่ะเนาะ เขียวก็กะลงกะลงกะลง อันลางเทื่อเราเพิ่นก็บ่ได้แขวนดอกค่ะ อันอยู่ทางนี้ มันก็คำว่าเหลียวไปนี่ก็เห็น เอ่อ วัว งัวหั้นนอนเป็นหมู่อยู่เนาะค่ะเนาะ ทั้งสีอันขาวสีดำสีน้ำตาลอันอมดำอมขาวเนาะค่ะ ก็งามไปอีกแบบเนาะค่ะ อันนั้นมันเป็นที่อันที่นอกนอกเมือง แต่หนังเมืองเอื้อยอยู่นี่มันอยู่นำตัวเมืองเนาะค่ะเนาะ เมืองรอตเตอร์ดัม มันก็ตัวเมืองแต่ว่าบ่ได้อยู่นำใจกลางเมืองเนาะค่ะ ก็บ่ได้ไกลค่ะ ย่างไปก็ฮอด ขี่ปั่นจักรยานก็ฮอด นั่งรถแทรมก็ฮอดค่ะ ก็แป๊บเดียว ก็ถ้าว่าปั่นจักรยานเอื้อยว่าประมาณยี่สิบนาที ที่ว่าปั่นเร็วเนาะค่ะ ถ้าย่างก็ ถ้าย่างแบบขาสั่นๆแบบเอื้อยนี่ก็ประมาณสัก สี่สิบห้านาทีเนาะค่ะเนาะ ถ้าย่างธรรมทะธรรมดาเด้อค่ะ ถ้าแล่นก็แป๊บเดียวเอื้อยว่าหั้น เพราะว่าอยู่นี่มันเป็นเมืองน้อยเนาะค่ะเนาะ อัน อันเมืองอันเนเธอร์แลนด์มันเป็นเมืองน้อย แต่ว่าก็ขี่รถมื้อเดียวก็รอบว่างั้นเถอะปะ ถ้าว่าน่ะ อันขี่รถเที่ยวจากเหนือไปใต้ จากใต้ไปเหนือเนาะค่ะ ตะวันออกไปตะวันตกก็ ก็แป๊บเดียวค่ะ ก็หมดมื้อหนึ่งไปกลับก็ฮอดซี้ ถ้าสมมุติว่าจากทางเอื้อยนี่ไปทางเหนือเนาะค่ะ ก็ประมาณเกือบ เกือบสามชั่วโมงค่ะ สองชั่วโมงกว่าๆก็ถือว่าบ่ได้อั่น บ่แม่นว่าประเทศใหญ่เนาะค่ะเนาะ ประชากรเพิ่นก็ประมาณสิบเจ็ด สิบแปดล้าน สิบเจ็ดล้านกว่าคนค่ะ ยังบ่ฮอดสิบแปดล้านซ้ำเดะค่ะ ก็เป็นเมืองน้อย แต่ว่ามันเป็นเมืองที่แข็งแรงเนาะค่ะเนาะ ประเทศที่เข้มแข็งว่างั้นเถอะปะ อันนี้ก็ใช้อันจากทำสวนถึงอันไปหมดเนาะค่ะเนาะ ก็เล่าให้ฟังค่ะ ถ้าผู้เหลือเข้ามาทักเอยก็ฟังไปบ่ฟังแด่ฟังแด่เนาะค่ะเนาะ ถ้าว่าฟังผ่านหูก็เออ Tutaphafan ว่าพลเมืองประเทศเนเธอร์แลนด์ประมาณเท่านั้นเท่านี้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามันเป็นเมืองดอกไม้บานนะคะ เมืองเอยอยู่นี่ ดอกไม้หลายขนาดเลย เพราะว่าช่วงนี้ก็เริ่มบานแล้วค่ะ ดอกไม้บางต้นนี่ก็ออกสีชมพูเต็มเลยค่ะ ไปข้างๆทางเหนือนี่ก็เป็นสีชมพูอันหมดต้นเลยเด้อค่ะ ดอกไม้สิหลายเนาะค่ะเนาะ มันสิเป็นช่วงๆดอกไม้หลาย ดอกกุหลาบป่าก็หลายว่าหั้นดอกปะ ดอกสารพัดค่ะ จักหน่อยก็ดอกผักกาดออกเนาะค่ะเนาะ ดอกผักกาดนี่สิเป็นสีเหลืองๆอะค่ะ เป็นทุ่งเลยค่ะ เป็นทุ่งผักกาดเลยค่ะ ก็อยู่ไปจากเรือนเอื้อยนี่ก็ย่างไปนี่ก็สามถึงห้านาทีก็ฮอดค่ะอยู่ทางนี้ ดอกผักกาด ทุ่งดอกผักกาด หลายอีหลีเด้อค่ะ แล้วก็ไปเก็บล่ะค่ะ ส่วนมากส่วนมากก็มีแต่พวกเอื้อยนี่ไปเก็บ บ่ เอื้อยบ่เคยเห็นคนไปเก็บจักเทื่อค่ะ มีแต่เอื้อยไปเก็บกับหลานน้อย ลางเทื่อพาเพิ่นย่างไปยินแล้วก็ไปเก็บเพราะสะออนเนาะค่ะเนาะ ใหม่ๆเพิ่นก็ถามว่าเอาไปทำอะไรเพิ่นถาม <laughs> เด็กน้อยเนาะเอาไปกิน <laughs> เอื้อยว่าเอาไปต้มไปกินไปผัด ต้มจิ้มกับน้ำพริก มันเป็นดอกงามเด้อค่ะ ดอกผักกาด เพราะว่าคนเมืองนี้เพิ่นบ่กินเนาะค่ะเนาะ ก็เอาไว้ชื่นชมลางเทื่อเอื้อยไปเก็บเพิ่นก็มายืนเบิ่งอยู่โตไปเอ็ดเตอกินได้กินได้ว่ะ อันก็ไปยืนเบิ่งค่ะ งามตาถ้าออกสีเหลืองก็เหลืองเหลืองสดๆอะนะคะ ก็สดชื่นไปอีกแบบ อันนี้ก็น่ะเริ่มแล้วค่ะ อันเพราะว่าเพิ่นก็กำลังน่ะขึ้นเนาะค่ะเนาะ เป็นผักกาดอ่อนๆซี้แต่ว่าแป๊บเดียวแค่เดือนสองเดือนไปนี่ก็ทางหลังเรือนนี่ก็เป็นทุ่งสีเหลืองเนาะค่ะเนาะ ทุ่งดอกผักกาด ก็งามตาไปอีกแบบเลยค่ะ ทุ่งดอกผักกาดแซมด้วยดอกอันดาวกระจายสีเหลืองสีแดงสีขาวมีหมดค่ะดาวกระจายแบบบ่แม่นบ่แม่นใหญ่เด้อค่ะดาวกระจายอันเตี้ยๆซี้นะคะแล้วก็ลางลางเทื่อก็มีช่วงที่ว่ามันขึ้นหลายๆดอกดาวกระจายก็งามค่ะปานกันกับทุ่งดอกผักกาดคือกันมันก็เลยเป็นอันเมืองดอกไม้บานเนาะค่ะเนาะเอื้อยว่านี่มันเป็นเมืองดอกไม้บานเมืองน้อยๆแต่ว่ามันเป็นเมืองดอกไม้บานค่ะทางหลังทางเรือนเอื้อยอยู่นี่ดอกไม้หลายขนาดเลยถ้าผู้เหลือแพ้ดอกไม้ก็มาเที่ยวก็ได้ไปหาฮอดหมอเด้อค่ะเพราะว่าแพ้เกสรดอกไม้ซี้ค่ะอือกาแฟก็หมดถ้วยแล้วเนาะค่ะเนาะฝอยก็ฝอยแล้วตอนเช้าๆอากาศดีเพื่อนบ้านเพิ่นยิ้มเส่อเอื้อยก็บ่รู้จักเพิ่นดอกสงสัยย่างลัดมาเอื้อยว่าอันถ้าอากาศแบบนี้ก็นั่งซื่อๆอยู่เนาะค่ะเนาะใส่เสื้อหนาๆแล้วก็อยู่นำเอื้อยก็เอื้อยก็ทำดีอยู่เด้อค่ะช่วงหลังๆนี่เอื้อยก็ทำดีอยู่เพราะว่ามันมีเหตุการณ์เกิดนำเรือนเอื้อยเนาะค่ะเนาะมันยังบ่บ่สร้างสาซี้นะค่ะความคิดฮอดกันว่างั้นเถอะไปก็บ่อยากเว้าหลายดอกค่ะเพราะว่าเอื้อยก็ลงคลิปไปเยอะแล้วจักหน่อยเพราะว่าโอ๊ยเราเว้าแต่ความเก่าเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเอื้อยแฮ่งใส่ให้ฟังว่าความคิดถึงกันนี่มันบ่มีวันสร้างสาเนาะค่ะเนาะยิ่งเป็นคนที่เรารักอันนี้ก็เราคิดฮอดเพิ่นหลายก็มีแต่ได้นึกถึงแล้วก็นึกถึงอันวันเวลาที่อันดีๆเนาะค่ะเนาะที่ว่าอยู่นำกันแม่นบ่คะแต่ก็คือเอื้อยเว้าเนี่ยบ่ค่ะว่าใหญ่ขึ้นมาก็ต่างคนต่างไปเนาะค่ะเนาะถึงว่าเราน่ะอยู่นำกันก็ช่วงเวลาที่เราอยู่นำกันเราก็มีความสุขเด้อจ้ะเด้อถ้าว่าวันไหนจากกันไปแล้วเรามีแต่ความคิดฮอดเด้อค่ะคิดฮอดนี่ก็บ่ขืนค่ะเอิ้นมาก็อยู่กันเลยสิก็มีแต่ตอบในความรู้สึกว่าเออเพิ่นก็อยู่ข้างๆคันเราเหลียวเบิ่งคิดฮอดเพิ่นเพิ่นก็เหลียวเบิ่งเราซี้นะคะจักมันน่ะเป็นความจริงรึบ่เป็นเนาะค่ะเนาะเพราะว่าในโลกนี้บ่เคยมีแม้แต่คนเดียวที่เพิ่นน่ะกลับมาบอกเราว่าโลกข้างบนนี้มันเป็นแบบเหลอเนาะค่ะเนาะที่ว่าไปชั้นฟ้าดาวดึงส์นี่มันเป็นแบบเหลอนี่ก็บ่มีผู้กลับมาบอกเราอีกค่ะเอื้อยก็มีแต่บอกว่าถ้าอยู่นำกันก็เฮอรักกันเยอะๆเนาะค่ะคิดฮอดกันก็ไปหากันโทรศัพท์มีเนาะค่ะเนาะก็โทรหากันค่ะโทรคอลเป็นอันวิดีโอก็ได้สมัยนี้เนาะค่ะเอื้อยก็ต้องขอบคุณอันมือถือหลายๆเด้อค่ะที่ว่าช่วงเวลาที่อยู่นำกันนี่ได้ได้เว้ากันได้คุยกันได้เห็นหน้ากันได้ยินเสียงกันเนาะค่ะเนาะแม้วันนี้เพิ่นสิจากไปเนาะค่ะเนาะก็บ่นานแต่ว่าความทรงจำนั้นก็ยังอยู่นำอันจิตใจนำสมองของเราเนาะค่ะเนาะอันนี้มันเป็นกรณีของเอื้อยนะคะอะเอื้อยก็บ่เว้าหลายดอกจักหน่อยมันน่ะลามค่ะเพราะว่าอันเอื้อยเป็นคนที่ว่าเซนซิทิฟสูงอยู่เด้อค่ะถ้าลามแล้วหยุดตัวเองบ่ได้แล้วไปเต็กเนาะค่ะเนาะบ่ทำเนาะค่ะเนาะมาคลิปพากินกาแฟกาแฟหมดแล้วเอื้อยก็ Tutaphafan ก็สิบอกว่าเฮอเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะที่เข้ามาทักเอื้อยบ่ทักเอื้อยก็บ่บ่ว่าค่ะ บ่ทักมื้อนี้ก็ทักมื้อหน้าแม่นบ่คะเฮ้อมีแต่ความสุขค่ะ happy นะสิ่งที่ตัวเองอยากทำเนาะค่ะเนาะแล้วก็ไปยืนอยู่ตรงจุดนั้นให้ได้เนาะค่ะเด้อแบบสบายๆบ่ให้คนอื่นเดือดร้อนนะคะ ก็ take care ตัวเองค่ะ ดูแลร่างกายสุขภาพ ดูแลครอบครัวเนาะค่ะ ดูแลสิ่งรอบข้างแม่นบ่คะแล้วก็อันดับที่สำคัญที่สุดก็คือ ทำตัวเองให้มีความสุขนะจ๊ะ สุขกับวันที่อันที่เราอยู่ณปัจจุบันนี้เนาะค่ะเนาะอะเอื้อยก็สิบอกว่าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ